ข่าวดีสำหรับคนงบน้อย เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท ก็เป็นเจ้าของคอนโดที่นี่ได้แล้วกับลุมพินีอ่อนนุช สี่สิบหก
ห้องตกแต่งพร้อมอยู่
กำลังดี ยี่สิบสาม ตารางเมตร และสัดส่วนดีมาก หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ตกแต่งสไตล์มินิมอลน่าอยู่มากๆ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์จัดเต็ม แอร์ก็ตัวใหม่ ขอคนใจกล้าที่จะมาเป็นเจ้าของห้องนี้ เพราะว่าผ่อนเดือนละ ห้า ใบเทาเท่านั้น เงินเดือน หมื่นห้าพัน บาทก็เป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว มาพาไปดูที่โซนห้องน้ำต่อ สุขภัณฑ์ก็ครบ กั้นโซนเปียกโซนแห้งอย่างดี ในส่วนของห้องครัวก็เป็นครัวแยกออกมา ติดกับระเบียง ระบายกลิ่นได้ดี กลิ่นไม่คลุ้งเข้าห้องนอน ขอมีคนใจใหญ่มาเป็นเจ้าของห้องนี้ เงินดาวน์ก็ไม่ต้องใช้ เฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งเวลา และเรื่องสินเชื่อก็สบายมากๆ เพราะว่า Condostory มีบริการปรึกษาสินเชื่อฟรี และพาไปยื่นสินเชื่ออีกด้วย ในส่วนของส่วนกลาง มีทั้งพี่รปภที่จอดรถในร่ม ฟิตเนสครบเลย สนใจอย่ารอช้า รีบทักแชทหาแอดมินด่วน